สื่อเกาหลีและคอมเมนต์เกาหลีจัดหนักจัดเต็มครับหลังจากที่เกาหลีใต้พ่ายแพ้กับเวียดนาม 3-2 เซตนะครับทำให้โอกาสในการเข้ารอบรองเนี่ยต้องบอกเลยว่าลดน้อยถอยลงไปหรือมีโอกาสที่จะตกรอบเลยก็ว่าได้ครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรคอมเมนต์และสื่อต่างๆเนี่ยจะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้แล้วครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเกาหลีก็ได้พ่ายแพ้กับเวียดนามไป 3-2 เซตนะครับทำให้ตอนนี้โอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติเกาหลีเนี่ยต้องบอกว่าน้อยจริงๆนะถึงแม้ว่ารอบ2เนี่ยโอกาสเข้ารอบเนี่ยมันแทบจะ 100% อยู่แล้วเพราะว่าเกาหลีคงจะชนะเนปาลนะครับแต่ว่าการที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศครับเกาหลีจำเป็นมากๆในการที่ต้องชนะเวียดนามเพราะว่าคะแนนในรอบนี้จะไปถูกรวมกับคะแนนในรอบที่2นะครับเพื่อหาคะแนนไปในรอบรองชนะเลิศนะครับแล้วการที่เกาหลีแพ้เวียดนามในตอนนี้มันหมายความว่าทีมชาติเกาหลีโอกาสเข้ารอบน้อยมากๆครับคือพวกเขาต้องชนะเกาหลีเหนือหรือไม่ก็ชนะจีนครับถึงจะมีโอกาสเข้ารอบและต้องไปลุ้นให้เกิดการงูกินหางขึ้นอีกครับซึ่งตรงนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่หนักหนาสาหัสพอสมควรสำหรับเกาหลีใต้เนาะและแน่นอนครับสื่อเกาหลีจัดหนักจัดเต็มพอสมควรเลยครับไปเริ่มกันที่สกู๊ปแรกเลยนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่าอับอายมากนะครับในการที่เกาหลีเนี่ยไม่มีเหรียญรางวัลเลยในรอบ 61 ปีนะครับเขาต้องบอกว่าเป็นผลงานที่มันค่อนข้างจะแย่พอสมควรสำหรับเกาหลีเนี่ยเพราะว่าไม่สามารถชนะเวียดนามได้และโอกาสในครั้งนี้ครับการที่เกาหลีเนี่ยจะผ่านไปในรอบรองชนะเลิศต้องยอมรับว่ามันยากจริงๆและในเมื่อพวกเขาไม่ผ่านไปในรอบรองชนะเลิศแล้วการลุ้นเหรียญก็ไม่มีครับเขาบอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เกาหลีเนี่ยจะไม่ได้เหรียญในรอบ 61 ปีนะครับและเขามองสิ่งนี้ว่าเป็นสิ่งที่น่าอับอายมากๆนะครับสำหรับประเทศเขานะโอ้โหจัดหนักจัดเต็มนะส่วนอีกสกู๊ปนึงครับเขาบอกว่าอันนี้เป็นภัยพิบัติสำหรับเกาหลีพอสมควรเลยนะครับเขาบอกว่าประสิทธิภาพเนี่ยต่างกันเห็นได้ชัดเลยเขามองว่าทีมชาติเกาหลีเนี่ยแข็งแกร่งก็จริงในเซตที่1เซตที่2นะครับแต่เซตที่3เซตที่4เซตที่5กลับกลายเป็นว่าเกาหลีไม่สามารถรักษามาตรฐานของตัวเองได้เลยเขาบอกว่าตอนนี้เกาหลีเนี่ยถูกทิ้งไปแล้วโดยชาติที่เป็นผู้นำอย่างญี่ปุ่นจีนและไทยซึ่งเขามองว่าเป็นคู่แข่งในอดีตซึ่งตอนนี้ครับทั้ง3ประเทศนี้ทิ้งเกาหลีไปไกลมากๆได้เขามองครับเขามองว่าการที่เกาหลีจะตามญี่ปุ่นจีนและไทยทันเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากมากๆและเขาเจาะจงนะครับว่าในการเจอกับทีมชาติไทยเนี่ยซึ่งตอนนี้เป็นอันดับ13ของโลกเนี่ยเกาหลีก็แทบที่จะสู้ไม่ได้เลยเจอกันทีไรเนี่ยโดน 3-0 เซตตลอดอีกทั้งนะตอนนี้ครับพวกเขายังพ่ายแพ้กับเวียดนามอีกไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์ทักษะทุกสิ่งทุกอย่างครับเกาหลีไม่สามารถสู้เวียดนามได้ในเซตที่3เซตที่4เซตที่5เลยถึงแม้ว่าเซตที่1และเซตที่2เนี่ยจะทำผลงานได้ดีก็ตามนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ไม่สามารถปิดเกมเวียดนามได้นี่ก็คือสิ่งที่เกาหลีอาจจะต้องไปปรับปรุงเพิ่มนะครับโดยพวกเขาเล็งเห็นไปที่กลยุทธ์ในการโจมตีครับเขาบอกว่าเกาหลีเนี่ยควรจะมีกลยุทธ์ในการโจมตีมากกว่านี้เนาะทีครับเราไปดูบทสัมภาษณ์กันสักนิดนึงครับโค้ชซีซ่าครับเขาบอกว่าเกมแรกเนี่ยมีความสำคัญมากๆเราจำเป็นที่ต้องเอาชนะเวียดนามเพื่อสร้างโอกาสในการเข้ารอบรองชนะเลิศให้ได้เขาบอกว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะที่เราจะเข้ารอบเขารู้นะครับว่าเกมการแข่งขันกับเวียดนามเนี่ยสำคัญมากเพียงใดและเขาก็มีบทสัมภาษณ์ของปาร์คจองอาด้วยครับโดยปาร์คจองอาให้สัมภาษณ์ว่าพวกเขารู้นะครับว่าเกมกับเวียดนามเนี่ยมันสำคัญมากเพียงใด พวกเขาพยายามเต็มที่แล้วนะครับในการต่อสู้กับเวียดนาม พวกเขาดูวิดีโอของเวียดนามมากมาย และพวกเขาคิดว่าจะทำเต็มที่เพื่อที่จะนำผลลัพธ์ที่ดีกลับมานะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปอีกครั้งหนึ่งเนาะว่าสุดท้ายพวกเขาก็พ่ายแพ้ให้กับเวียดนามนะครับ และในสกู๊ปนี้นะครับเขายังได้เปิดเผยอีกว่าลีดายอนนะครับได้ร้องไห้และก้มศีรษะอยู่เป็นเวลานานเลยนะ ก่อนที่จะให้สัมภาษณ์ว่าการแข่งขันแบบนี้เราเคยพ่ายแพ้มาแล้วในการชิงแชมป์เอเชีย เขาหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก แต่สุดท้ายครับ มันก็เกิดขึ้นในเซตที่ 3 มันเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ กับเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เกิดขึ้นในช่วงสำคัญนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อย่างที่โอ๊คบอกไปโอกาสของเกาหลีในการเข้ารอบเนี่ยน้อยมากๆเพื่อนๆต้องพูดกันตามตรงนะครับ น้อยมากๆจริงๆ คือเขาต้องชนะเกาหลีเหนือ ลุ้นให้เกาหลีเหนือเอาชนะเวียดนาม แล้วพวกเขาก็ต้องไปแพ้จีน 3-2 อะไรแบบนี้ ซึ่งมันจะเป็นงูกินหางกันวนพอสมควรเลยเพื่อนในรอบ 2 นะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าหนักใจแทนเกาหลีใต้นะครับในเรื่องโอกาสเข้ารอบในรอบรองชนะเลิศนะครับ ทีนี้ครับเราไปดูคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีกันบ้างครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรนะครับเกี่ยวกับเกมวันนี้ที่พวกเขาแพ้กับทางด้านของเวียดนามไป 3-2 นะครับคอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าเสียดายที่ดูเหนื่อยร่างกายดูหนัก เข้าใจว่าแบกรับภาระไว้อย่างมาก การแข่งขันนานาชาติเนี่ยมีประสบการณ์มากมาย ฉันเชื่อว่าอีก 2-3 ปีเนี่ยมันจะดีขึ้น ฉันหวังว่ามันจะผ่านไปได้และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันสูญเสียทุกอย่างทั้งกำลังใจและความหวัง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันกังวลว่าฝันร้ายในการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอีก แต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นจนได้ ถึงแม้ว่าเราจะสามารถชนะไปแล้ว 2 เซตแต่สุดท้ายมันก็ย้อนกลับมาเมื่อไหร่ปรากฏการณ์เนี่ยมันจะหายไปสักทีคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าดูเหมือนเราไม่มีพลังใจที่จะชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับทีมชาติเกาหลีเสมอ สู้ต่อไปคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าผู้เล่นเนี่ยตื่นเต้นกันมากในเซต1เซต2และทำได้ดีพอสมควร แต่สุดท้ายพวกเขาก็เหนื่อยล้าและพ่ายแพ้ไปคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าทำไมคุณต้องชนะเรา เราจะไม่อ่อนแอแล้ว และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่านี่คือการแสดงที่ดีที่สุดแล้วของอันดับ 6 ของเอเชียและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันชอบวอลเลย์บอลเกาหลีมากกว่าตอนที่มีฝาแฝดอีแจยองกับอีดายอง และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าผู้เล่นทุกคนเนี่ยช่วยกันเล่นได้ดีนะ แต่ว่าฉันคิดว่าในเซตที่ 3 และเซตที่ 4 เซตที่ 5 เนี่ยพวกเขาดูขาดความมั่นใจไปมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเอาจริงๆนะเราควรจะจบได้ตั้งแต่เซตที่ 3 แล้ว และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าปัญหามันอยู่ที่ความสามารถไม่ใช่คนอื่นคอมเมนต์ต่อไปเขาบอกว่าฉันจะสนับสนุนคุณให้ถึงที่สุด และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการแข่งขันภายในประเทศเนี่ยมันน้อยลงทำให้การแข่งขันวอลเลย์บอลของเราเนี่ยไม่มีความแข็งแกร่งมากพอเราต้องมีความแข็งแกร่งมากกว่านี้ ทุกคนต้องเปลี่ยนแปลงอันนี้โอ๊คแอบเห็นด้วยนะครับโอ๊ครู้สึกว่าการแข่งขันภายในประเทศเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้มข้นมากพอนะโอ๊คเชื่อว่าถ้าเขามีการแข่งขันที่เข้มข้นมากกว่านี้โอ๊คเชื่อว่ายังไงเกาหลีก็น่าจะกลับมาได้นะ แต่ว่าตอนนี้อันดับแรกเปลี่ยนโค้ชก่อนเลย เพราะว่าดูจากทักษะวิธีการเล่นแล้วเนี่ยเกาหลีจริงๆก็เล่นได้นะ เพียงแค่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่มีบอลสูตรไม่มีบอลอะไรเลยบางจังหวะนะครับบอลแรกรับเข้าจุดโคตรดีเพื่อนแต่ตีบอลโครงสร้างซะงั้น นึกดูนะเป็นทีมชาติไทยจังหวะบอลแรกถ้ารับเข้าได้นะเจอบอลสูตรแล้วครับแต่ว่าเกาหลีตีบอลโครงสร้างเรียบร้อยครับเวียดนามจับทางได้สบายนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเราอันดับ40แพ้เวียดนามอันดับ39มันก็ชัดเจนอยู่แล้วที่พวกเราจะแพ้โอ้โหดูหน่อยพอสมควรเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยวันนี้ทีมของเราเนี่ยชนะ 2-0 ฉันคิดว่าเราจะจบด้วยการชนะ 3-0 หรือ 3-1 ฉันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเวียดนามเนี่ยจะ comeback กลับมาได้ในการชนะเรา 3-2 เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เต็มที่ตัดความวิตกกังวลออกพวกเราต้องทำให้ได้ฉันแทบจะพังทีวีทิ้งเลยหลังจากวันนี้โอ้โหจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะโอ้เขาก็ passion แรงครับแต่ว่ามันก็เข้าใจได้เพื่อนๆคือเขาเคยอยู่สูงมากๆรอบรองโอลิมปิกครับแล้วตกลงมาขนาดเนี้ยคือแพ้ทีมในระดับโลกไม่ว่านะแพ้ไทยเนี่ยมันยังพอก้มแก้มแพ้กันได้ยุคกัปตันคิมก็แพ้แต่ว่าโอ้โหถึงขั้นแพ้เวียดนามเนี่ยหนักจริงครับตอนนี้เกาหลีและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเกาหลีที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มพอสมควรครับทั้งสื่อและคอมเมนต์นะครับก็แน่นอนครับเขาเคยอยู่ในจุดที่สูงมากๆครับแต่สุดท้ายพวกเขาก็ได้พ่ายแพ้ให้กับทางด้านเวียดนามนะครับซึ่งตอนนี้ก็มองอนาคตของวอลเลย์บอลเกาหลีคงจะต้องหวังกันที่ปีหน้าเลยครับปีนี้ก็ต่างฝ่ายต่างแยกย้ายไปเก็บเลเวลกันในสโมสรเนาะโอ๊กเชื่อว่าปีหน้าน่าจะมีการจ้างโค้ชใหม่แล้วล่ะถ้ามีการจ้างโค้ชใหม่โอ๊กเชื่อว่าเกาหลีน่าจะดีขึ้นอย่างน้อยอัดบอลสูตรสักหน่อยนะครับเพราะว่าพื้นฐานโครงสร้างในเกาหลีจริงๆวันนี้นักกีฬาเขาเนี่ยฝีมือเนี่ยโอ๊กมองว่าเหนือกว่าเวียดนามนะคืออาจจะมี 4T ที่เหนือกว่านักกีฬาเกาหลีเนี่ยแต่ว่าคนอื่นๆโดยทั่วไปโดยรวมแล้วนะครับเขาเหนือกว่าเวียดนามนะเพื่อนๆเพียงแค่ว่าวิธีการเล่นวิธีการโจมตีเนี่ยมันอาจจะดูทื่อๆไปหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้โอ๊กก็รู้สึกว่าถ้าได้บอลสูตรเข้าไปเกาหลีน่าจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ